หาเงินกับ Lazada Affiliate ได้เงินจริงไหม วันนี้มีคำตอบ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 กูรูสอนหาเงินออนไลน์แบบมืออาชีพนะครับ ก็มีหลายๆคนมักจะทักมาถามผมว่าคุณตุ๊กคุณตุ๊ก ไอตัว Lazada Affiliate เนี่ยมันทำเงินได้จริงๆไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้เอาข้อมูลมาให้ดู อันนี้คือณปัจจุบันนะครับวันที่ผมอันนี้คือมียอดคอมมิชชั่นนะครับแล้วก็คอมมิชชั่นรวม อันนี้คือผมเพิ่งย้อนกลับมาทำได้ประมาณ 1 เดือนเนาะนะครับ ประมาณ 1 เดือนก็มาทำคลิปมาโพสต์มาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อันนี้ให้คลิกดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นยอดรวม ซึ่งยอดรวมตรงนี้เนี่ยนะครับ เป็นยอดรวมที่ผมได้รับคอมมิชชั่นไปแล้วเห็นไหมครับ นี่เลยคือคอมมิชชั่นที่ผมได้รับแล้วนะครับ จากตัวของLazada เขาโอนให้เมื่อไหร่นะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูข้อมูลตรงนี้แล้วกันเนาะนะครับ ผมแคปหน้าจอเอาไว้ นี่ก็คือข้อมูลที่ตัว Lazada เนี่ยเขาโอนมาให้ผมนะครับ ก็คือวันที่ 14 นะครับ วันที่ 14 เนาะนะครับของเดือนนี้เห็นไหมครับ ตอน2ทุ่มกว่าๆเป็นยอดเงินเท่านี้เห็นไหมครับ ก็จะมีหักค่าธรรมเนียมในการโอนการย้ายอะไรเงี้ยเพราะว่าการโอนเงินเนี่ยเขาโอนเงินจากต่างประเทศนะครับ ก็จะมีค่าธรรมเนียม แต่ว่าคนที่โอนมาก็คือ Lazada จาก Lazada Affiliate นั่นเอง นั่นแปลว่าการทำ Affiliate ของ Lazada เนี่ยนะครับก็ยังเขาก็จ่ายเงินปกติถ้าเราทำนะครับ ทีนี้การทำ Affiliate เนี่ยกับ Lazada เนี่ยมันก็ทำง่าย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอย่างเช่นผมอยู่ในแอปของ Lazada นะครับเพื่อนๆนี่คือแอปของ Lazada เราอยากขายสินค้าตัวไหน เราสามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลนะครับ แต่ว่าเราจะต้องไปสมัคร Lazada Affiliate ก่อนนะครับ ก็คือไปสมัครตรงไหน สมัครตรงนี้ครับ มาที่ตรงบัญชีนะครับ ตรงบัญชีนี้นะครับ แล้วมันจะมีคำว่านะครับ ให้เราเลื่อนหานะครับเพื่อนๆให้เราเลื่อนหาเนาะคำว่า Laz Affiliate นะครับ นี่เห็นไหมนี่มันจะมีคำว่าให้เราต้องเลื่อนนะ บางคนไม่ขึ้นมานะครับ เห็นไหมต้องเลื่อน แล้วหาคำว่า Laz Affiliate แล้วก็สมัคร ใครสมัครไม่เป็นนะครับ ให้สมัครตามลิงก์ที่อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมเอาลิงก์วิธีสมัครมาวางไว้ให้ แล้วก็สมัครตามนะครับ แล้วก็สมัครตามโอเคไหมนะครับอ่ะ เสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาสินค้าที่อยู่ใน Lazada เนี่ยทีนี้การทำ Laz Affiliate เนี่ยมันก็ทำไม่ยากครับสมมติว่าผมต้องการสมมติว่าตอนนี้ผมเพื่อนๆสมัครเสร็จแล้วนะ อันนี้สมัครเสร็จแล้วเนาะหน้าตามันข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้ แต่ผมเนี่ยจะเอาสินค้าที่อยู่ข้างหน้าร้านของ Lazada เนี่ยมาขายนะครับ เพราะว่าบางทีเราไม่ได้หาในนี้ใช่ไหมเรามาอยู่ใน Lazada อันนี้คือหน้ากากของ Lazada เห็นไหมครับมีสินค้ามากมายเลย ให้เราเลือกช็อปใช่ไหมครับสมมติว่าเอ้ยฉันอยากได้เสื้อผ้าได้ของใช้ สมมติว่าเอาอะไรดี อยากขายขนมเปี๊ยะอยากขายเสื้อกันฝนสมมติว่าผมอยากขายเสื้อกันฝนแล้วกัน แล้วผมก็คลิกเข้าไปตรงเสื้อกันฝนนะครับ แล้วผมก็มันจะมีลิงก์เห็นไหมครับ มีคัดลอกลิงก์ ตอนนี้ผมคลิกที่เสื้อกันฝนนี้นะ แล้วคลิกคัดลอกลิงก์นี้กดที่ลิงก์แล้วก็กดคัดลอกไป กดคัดลอกลิงก์นะกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับอ่ะ โอเคกดคัดลอกแล้วนะครับผมก็ย้อนออกมาเพราะว่าบางทีเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราอยากได้เสื้อตัวไหนแต่ว่าเราอยากเอาไปขายในร้าน Affiliate นะครับแล้วก็กดย้อนออกมา แล้วเราก็เข้ามาที่ร้าน Affiliate ของเราที่ร้าน Affiliate นี่นะครับปึ๊บพอเราเข้ามาเห็นไหมครับไอ้ที่เรา Copy เมื่อกี้มันจะขึ้นมาแชร์หน้านี้ให้เราเลยซึ่งเราจะเห็นค่าคอมนะครับค่าคอมว่าเราได้ค่าคอมเท่าไหร่ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยในร้านเมื่อกี้เราไม่รู้ว่าค่าคอมเท่าไหร่ใช่ไหมครับเราไม่รู้ว่าค่าคอมเท่าไหร่ เนี่ย นะครับแชร์เลยเห็นไหมได้ค่าคอมต้อง37 บาทเนี่ย37 บาทนะครับจาก269ก็ถือว่าเยอะนะ 13.9% อ่ะเราก็คลิกเข้าไปครับคลิกเข้าไปตรงแชร์เลยเห็นไหมครับพอเราคลิกเข้ามาตรงแชร์เลยเนี่ยเราก็สามารถที่จะคัดลอกพวกโค้ดต่างๆเห็นไหมครับคัดลอกลิงก์คัดลอกข้อความนะครับคัดลอกรูปพวกรูปภาพนะครับแล้วก็คอนเทนต์อ่ะอย่างตอนนี้ผมจะเอาไปโพสต์ในไหนอ่ะผมจะไปโพสต์ในแอปตัวใหม่แล้วกันจะไปโพสต์ในผมก็กดคัดลอกข้อความก่อนคัดลอกข้อความตรงนี้เนาะนะครับกดคัดลอกข้อความไปแล้วผมก็จะเข้าไปโพสต์แล้วก็คัดลอกข้อความตรงนี้อันนี้คัดลอกรูปภาพนะครับนี่รูปภาพนะแล้วผมก็จะคัดลอกข้อความนะก็กดคัดลอกข้อความแล้วนี้ผมจะไปโพสต์ที่ไหนผมจะเอาไปโพสต์ในตัวเทรดนะครับแอปตัวใหม่ของFacebook นั่นเอง อ่ะตอนนี้ผมก็เข้ามาในเทรดแล้วนะครับพอผมเข้ามาในเทรดเสร็จปั๊บนะครับเพื่อนๆดูเห็นไหมมันจะมีให้เราเลือกโพสต์ผมก็เลือกรูปภาพก่อนมันจะมีให้เราแนบผมก็ไปเลือกรูปภาพมาเลยนะครับเลือกรูปภาพมาแล้วก็มาโพสต์ นะครับมาโพสต์อ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8อ่ะโพสต์ไปนะครับเลือกโพสต์ไปนะครับแล้วก็เอาลิงก์ข้อมูลมาวางนี่เลย ทำไมถึงบอกว่าให้อย่างนี้นะครับเพื่อนๆเพราะว่า นะครับเพราะว่า ตัวของ อะไรอะตัวของเทรดเองเนี่ยมันสามารถโพสต์ในเทรดได้แล้วก็แนบลิงก์ได้แล้วก็ตอนนี้ยังไม่มีการลดค่าการมองเห็นเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับ เราก็ให้เราเลือกอันนี้เนาะนะครับให้เราเลือกมาโพสต์อันนี้ได้ถ้าเราอยากจะแบบสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับให้เราก็มาเลือกตรงนี้ได้เนาะนะครับอ่ะอันนี้ผมก็ใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะเลือกโพสต์ละผมก็จะเลือกโพสต์นะครับเลือกโพสต์ไปปุ๊บโพสต์ไปพอเราโพสต์ไปแล้วเนี่ยข้อมูลก็จะวิ่งขึ้นมาตรงนี้ทีนี้ตรงเทรดเนี่ยเราสามารถที่จะโพสต์นะครับ โพสต์แชร์ไปยัง IG ได้เนี่ยผมก็เลือกแชร์ไปที่ IG เห็นไหมครับแล้วก็ไปที่ Story โพสต์ไปที่ Story ไหมครับแล้วก็เลือกโพสต์ไปเห็นไหมซึ่งถ้าเราทำวิธีนี้เนี่ยเราก็โพสต์ไปบ่อยโพสต์ทีๆครับเดี๋ยวเราก็ขายได้นะครับเห็นไหมพอเราโพสต์ไปที่ Story ของเราเห็นไหมพอมีเขากดปั๊บมันก็จะมาที่เทรดทันทีเห็นไหมครับ ผมคลิกนะคลิกปั๊บกดเทรดเห็นไหมครับเนี่ยมันมีเทรดกดเทรดเห็นไหมก็จะมาหน้าเทรดอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับนั่นแปลว่าตอนนี้มันก็จะทำให้ระบบเราอ่ะมีการสามารถโพสต์แล้วแชร์สินค้าได้2แบบโพสต์ครั้งเดียวได้เหมือนยิงนก2ยิงปืนนัดเดียวนก2ตัว ถูกไหมครับ อันนี้ก็ลองเอาไปเล่นดูเมื่อมีคนซื้อนะครับ เมื่อมีคนซื้อเราก็มีโอกาสที่จะรับค่าคอมมิชชั่นตามนี้เลยนะครับ ก็ตามรอบการจ่าย แต่นี้เนี่ยการจ่ายของ Lazada เนี่ยเขาจะรอบการจ่ายของเขาในรอบ 30-40 วันนะครับ ก็จะใช้เวลาหน่อย แต่เดี๋ยวผมจะมีอีกหนึ่งแอปที่เป็นแอปลูกของ Lazada นะครับ ได้เงินเหมือนกัน แต่ถ้าคุณมีคอมมิชชั่นคุณไม่ต้องรอ 30 วัน คุณสามารถถอนได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอามาทำคลิปบอกแล้วกันเนาะนะครับอ่ะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมก่อนจบฝากติดตามช่อง YouTube Infinity 8 และใครที่ยังไม่ได้สมัคร Lazada Affiliate สามารถสมัครได้ใต้คลิปวิดีโอนี้มีลิงก์อยู่นะครับ สมัครได้เลยนะครับ เพราะว่า ระบบของ Lazada เขาก็มีรหัสแนะนำมีรหัสของผู้แนะนำเหมือนกันเหมือนอย่างผมก็มีรหัสแนะนำของผมเนาะนะครับ แล้วก็ใครสมัครแล้ว อยากเข้าไปเรียนรู้ในกลุ่มปิดของ การทำตลาดกับ Lazada ก็ทักเข้ามาได้นะครับ ทักเข้ามาได้เนาะอ่ะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ